เสร็จแล้วเหรอ มันมีไฟด้วย ใช่ มันมีไฟด้วย อ้าว เสร็จยัง เสร็จแล้ว ว้าว well done. Thank you. Thank you. อ้าว ครับผม ยังไม่เสร็จเลยเหรอ เอาดูต่อ เอาไม่เสร็จนะ